นิทานก่อนนอนรองเท้าเก่าของพ่อ ที่ท้ายหมู่บ้านเล็กๆ มีบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง พ่อของกล้าชายวัย50ผิวคล้ำจากแดดผอมแต่แข็งแรง ทำงานเป็นช่างปูนช่างไม้รับจ้างวันละ300 บาท วันไหนฝนตกก็ไม่มีงาน ทุกวันเขาจะตื่นตี 4หุงข้าวให้ลูกชายกินแล้วออกไปทำงานด้วยรองเท้าแตะขาดขาดคู่หนึ่ง พ่อไม่เคยบ่นเรื่องชีวิต ไม่เคยพูดว่าลำบาก เพราะสิ่งเดียวที่เขาต้องการคือ ให้กล้าได้เรียนดีมีอนาคตไม่ต้องลำบากแบบพ่อ กล้าโตขึ้นเข้าเรียนในกรุงเทพ วันแรกที่พ่อพาไปส่ง เขาใส่เสื้อเชิ้ตเก่ารองเท้าหนังแตกลายพาเดินจนถึงหอพัก พ่อยื่นเงินปึกหนึ่งให้แล้วพูดว่า ลูกใช้ให้คุ้มๆนะเดือนหน้าพ่อจะส่งมาเพิ่ม กล้ายิ้มรับเงินแต่ไม่มองหน้าพ่อ ในใจเขาแอบรู้สึกอาย เพราะเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาจากบ้านหรูขับรถดีใส่นาฬิกาแพง ไม่มีใครเดินเท้าเปื้อนฝุ่นแบบพ่อเขา เดือนต่อมาพ่อโทรมาถามว่า ลูกอยู่ได้ไหมมีอะไรขาดไหม กล้าตอบด้วยน้ำเสียงรีบๆ อยู่ได้พ่อสบายมากไม่ต้องห่วงไม่ต้องมาหาก็ได้นะช่วงนี้เรียนเยอะ แต่แท้จริงแล้วกล้าไม่อยากให้เพื่อนเห็น ไม่อยากให้ใครรู้ว่าพ่อเขาเป็นแค่ช่างรับจ้างธรรมดา วันหนึ่งขณะที่กล้านั่งอยู่ใต้ตึกเรียน เขาสังเกตเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ห่างๆ ชายคนนั้นใส่เสื้อเชิ้ตสีจางรองเท้าแต่ขาดขาดมือถือถุงพลาสติกใส่อะไรบางอย่างไว้แน่น กล้ารู้ทันทีว่าเป็นพ่อเขารีบเดินหลบไปอีกทาง แกล้งโทรศัพท์เพื่อไม่ให้พ่อเดินเข้ามา พ่อยืนรออยู่นานจนสุดท้ายวางถุงไว้ที่ใต้บันไดแล้วเดินจากไปเงียบๆ ในถุงนั้นมีข้าวเหนียวหมูทอดและรองเท้าหนังมือสองที่พ่อเก็บเงินซื้อมาจากตลาดนัด พร้อมโน้ตใบเล็กๆเขียนว่า พ่อเห็นรองเท้าลูกเก่าแล้วไม่สบายใจใส่คู่นี้แทนนะลูกจะได้ไม่เจ็บเท้า หลายปีต่อมากล้าเรียนจบกล้าใส่ชุดครุยเดินออกมาจากหอประชุม เพื่อนๆมาถ่ายรูปกันพ่อแม่ทุกคนยืนอยู่ด้วยความภาคภูมิใจ กล้าหันซ้ายหันขวาไม่เห็นพ่อ จนมีคุณลุงคนหนึ่งเดินเข้ามายื่นรองเท้าแตะเก่าๆให้ พ่อฝากไว้เขาบอกไม่อยากให้ลูกอาย เลยไม่มาร่วมงานแค่ฝากบอกว่า ลูกของพ่อเก่งที่สุดในโลกแล้ว กล้ายืนตัวชาน้ำตาร่วงโดยไม่รู้ตัว วันนั้นเขาถอดรองเท้าหนังใหม่แล้วใส่รองเท้าแตะเก่าของพ่อ เดินกลับบ้านโดยไม่อายใครอีกต่อไป ข้อคิด เราอาจเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ แต่เราไม่ควรเปลี่ยนหัวใจที่เคยรักเราเสมอมา คนที่เดินเท้าเปล่ามาส่งเราคือคนที่พร้อมแลกทุกอย่างเพื่อให้เรามีรองเท้าดีๆใส่